안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี 4 นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง 4 นาทีครับ เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักเกาะเชจูของเกาหลีใต้กันใช่ไหมครับ เรียกได้ว่าเป็นเกาะที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอย่างล้นหลามเลยนะครับ และเชื่อว่าใครก็ตามนะครับผมที่ไปที่เกาะเชจูมาแล้วนะครับผมน่าจะต้องเคยเห็นเหล่าคุณป้านะครับผมสวมชุดประดาน้ำสีดำนะครับผมลงไปดำน้ำหาอาหารทะเลขึ้นมาประกอบอาหารกันบ้างใช่ไหมล่ะครับ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเลยทีเดียวนะครับผมที่องค์การยูเนสโกได้กำหนดให้นะครับ โดยเกาหลี 4 นาทีใน EP นี้นะครับผมจะขอพาทุกๆคนไปรู้จักกับแฮนยอนะครับผมเป็นอาชีพนักประดาน้ำของเกาะเชจูกันครับ โดยแฮนยอนี้นะครับผมเป็นนักดำน้ำหญิงของเกาะเชจูนะครับที่ยึดอาชีพการดำน้ำลงไปเพื่อเก็บเกี่ยววัตถุดิบทางทะเลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหอยสาหร่ายรวมถึงสัตว์ทะเลอื่นๆจากมหาสมุทรนะครับผมโดยเชื่อกันว่าประเพณีการดำน้ำของเกาะเชจูนี้นะครับผมเริ่มมีมาตั้งแต่คศ 434 เลยนะครับผมซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นอาชีพของผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นะครับผมและต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 18 นะครับผมนักดำน้ำที่เป็นผู้หญิงก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ในช่วงศตวรรษที่ 17 นะครับผมผู้ชายจำนวนมากเสียชีวิตลงในทะเลนะครับผมอันเนื่องมาจากภาวะทางสงครามนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงการออกหาปลาในทะเลลึกด้วยนะครับผมทำให้อาชีพการดำน้ำนี้จึงตกเป็นของผู้หญิงแทนนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมแฮนยอมีบทบาทสำคัญทางด้านเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นนะครับผมในช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ายึดครองเกาหลีเมื่อปีคศ 1910 นะครับ โดยก่อนหน้านี้การดำน้ำหาอาหารของแฮนยอนี้นะครับส่วนหนึ่งจะต้องนำไปมอบให้กับรัฐบาลในสมัยราชวงศ์โชซอนด้วยนะครับแต่พอญี่ปุ่นเข้ามายึดครองเกาหลีแล้วนะครับผมจึงได้มีการให้ยกเลิกประเพณีดังกล่าวนี้นะครับผมทำให้แฮนยอนี้สามารถขายอาหารทะเลที่หามาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นและทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองครับประกอบกับพ่อค้าชาวญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับผมได้มีการจ้างแฮนยอเพื่อไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับผมรวมถึงบนแผ่นดินใหญ่เกาหลีด้วยนะครับในฐานะผู้ใช้แรงงานทำให้สถานะทางการเงินของเหล่าแฮนยอนั้นเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับในช่วงปีคศ 1960 นะครับผมมีการระบุว่ารายได้จากการดำน้ำของแฮนยอนั้นคิดเป็น 60% ของรายได้จากการประมงในเกาะเชจูกันเลยทีเดียวครับแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับผมรัฐบาลเกาหลีได้พยายามที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศในทุกๆจังหวัดเลยนะครับผมให้เป็นไปอย่างก้าวกระโดดนั่นเองนะครับโดยเกาะเชจูนี้รัฐบาลตั้งใจที่จะทำให้กลายเป็นผู้ส่งออกของส้มแมนดารินรายใหญ่นะครับผมโดยแรงงานส่วนใหญ่ในชนบทนี้ก็ได้เข้าร่วมกับอุตสาหกรรมดังกล่าวด้วยนะครับผม ซึ่งที่ดินบนเกาะเชจูกว่า 2% นะครับถูกพัฒนาให้กลายเป็นไร่ส้มแมนดารินครับ และในปีคศ 1970 รัฐบาลได้เปิดตัวโครงการต่างๆนะครับผมเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบนเกาะเชจูครับ ทำให้ในปีคศ 1978 การท่องเที่ยวได้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนเกาะเชจูแซงหน้าเกษตรกรรมไปครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้นะครับส่งผลให้แฮนยอบนเกาะเชจูมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมากนะครับผม โดยตัวเลขในช่วง 5 ปีนะครับระหว่างปีคศ 1965 ถึงปีคศ 1970 นะครับจำนวนแฮนยอนลดลงจาก 23,081 คน เหลือเพียง 14,143 คนครับ นอกจากนี้โอกาสในด้านการศึกษารวมถึงตำแหน่งงานในด้านอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นใหม่นะครับส่งผลให้เด็กสาวรุ่นหลังๆนะครับผมที่ละทิ้งอาชีพแฮนยอนี้นะครับผม โดยในปีคศ 1970 มีแฮนยอที่อายุไม่เกิน 30 ปีอยู่ที่ 31% อายุระหว่าง 30-49 ปีอยู่ที่ 55% นะครับและอายุ 50 ปีขึ้นไปอยู่ที่ 14% ครับผมแต่หลังจากนั้นผลการสำรวจในปี 2014 นี้เองนะครับผมกว่า 98% เลยนะครับเป็นแฮนยอที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปครับ โดยแฮนยอนี้นะครับผมเด็กสาวบนเกาะเชจูจะเริ่มฝึกฝนตัวเองตั้งแต่อายุ 11 ปี โดยการเริ่มจากการฝึกดำน้ำตื้นนะครับผมแล้วก็ไล่ระดับความลึกลงไปเรื่อยๆนะครับผมโดยจะใช้เวลาฝึกฝนประมาณ 7 ปีจนกระทั่งอายุครบ 18 จึงจะถือว่าเป็นแฮนยอได้เต็มรูปแบบครับ โดยแฮนยอในปัจจุบันนี้นะครับผมบางคนมีอายุมากกว่า 80 ปีเลยทีเดียวนะครับผมโดยในสมัยก่อนนี้นะครับแฮนยอจะสวมเพียงชุดว่ายน้ำที่ทำจากผ้าฝ้ายนะครับผมแต่หลังจากที่มีการผลิตชุดดำน้ำออกมานะครับการแต่งกายต่างๆของแฮนยอก็เปลี่ยนไปครับนอกจากชุดดำน้ำแล้วก็ยังมีหน้ากากดำน้ำครีบดำน้ำอุปกรณ์กำจัดวัชพืชเวลาในการดำน้ำของแฮนยอก็จะแตกต่างกันออกไปตามฤดูกาลครับผมโดยสมัยก่อนที่จะใช้ชุดดำน้ำนี้นะครับผมในฤดูหนาวเนี่ยจะดำน้ำได้ครั้งละไม่เกิน1ชั่วโมงเท่านั้นครับและกลับขึ้นมาผิงไฟนานกว่า 3-4 ชั่วโมงครับเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายให้เพียงพร้อมสำหรับการดำน้ำลงครั้งต่อไปครับแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนแล้วก็จะสามารถดำน้ำได้ครั้งละ3ชั่วโมงเลยนะครับผม แต่ในปัจจุบันนี้เองนะครับผมแม้ในฤดูหนาวนะแฮนยอก็สามารถดำน้ำได้นานกว่า 5-6 ชั่วโมงต่อครั้งเลยทีเดียวครับในการดำน้ำแต่ละครั้งของแฮนยอนี้จะสามารถดำน้ำได้ลึกกว่า 30 เมตรนะครับผมและสามารถกลั้นหายใจได้นานกว่า 3 นาทีนะครับโดยการเก็บเกี่ยววัตถุดิบของแฮนยอก็จะเป็นพวกหอยเป๋าฮื้อรวมถึงหอยชนิดต่างๆปลาหมึกเม่นทะเลสาหร่ายสีน้ำตาลหอยนางรมและทากทะเลครับ โดยองค์การยูเนสโกนะครับผมได้กำหนดให้วัฒนธรรมแฮนยอบนเกาะเชจูนี้นะครับผมเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติไปเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี 4 นาที EP นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ